โอ้ ของมันดีจริงๆเลย
ที่กลัวเมาจัด มาเป็นประจำอ่ะและกูก็ยังจำอ่ะและกูก็ยังเติมอ่ะเติมอยู่ที่เดิมๆอ่ะเดินแล้วก็ตบกูก็เตะอ่ะอยากจะพาเธอไปทะเลอ่ะ
โทษโทษครับโทษครับเมื่อกี้ผมหลอนครับเอ่อผมเติมเยอะไปหน่อยฮัลโหล
ให้กินตับ
นี่ครับ อ่าสอบเสร็จแล้วมาแดกบ้านเพื่อนนะครับ วิชาส่งครูวิชาคอมนะครับวันนี้ก็มีเพื่อนหนึ่งคนสองคน นี่ครับและก็อีกคนนะครับ <laughs> อันนี้จะหนีไปไหนซัด
ไม่อยากไม่อยากเข้าไม่อยากเข้าก็
อันนี้อันนี้เจ้าของมันมันมันอายกล้องครับ มันอาย
เออปอปอ
ถ่ายแต่เนาะฟิล์มเนาะถ่ายกล้องถ่ายแต่เนาะ
อืมไทยแต่
เนี่ยสักสามวิแล้วเนี่ย อ่าเอากี่วิดี
ถ่ายหน้าฟิล์มเลยเฮ้ย
ไปถ่ายเนี่ยโคตรใกล้เลยเออ
โอ้ยเหี้ย
นี่ครับเอาไปดูตอนกลางดึกนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงกลางดึกนะทรมานตัวเองนี่มีจุด้วยนี่ซุกี้พร้อม
เฮ้ยได้แล้ว
ชูอะไรครับชูอะไร
จุตับอ่าขอหนึ่งนาทีดีกว่ามาเนี่ยก็จะครบละ
ไอ้ตัวเลยว่าสิ่งละเอียดเลย
นี่ครับนี่
พ่อชื่อเคนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยถ่ายมาเทคเทคทำไมเออมาเฮียออกไรสัตว์ มา นี่ครับงานงานส่งจานเดียววะ
ง่ายเหรอ
อันนี้งานส่งอาจารย์นะว่าดูเก็บไปดูลง story แต่เมื่อคืนดีวะ
งาน
อ๋ออู้แหละสัตว์เงียบทำเหี้ยให้ไม่ใช่คนอู้คนเดียวเหรอ
ไปคิดก่อนงานครูงานครู
งานครูอะโอเค
ล่วงหน้าหนึ่งปี
โอเคนี่คือ งานครูล่วงหน้า วิ กระเทยร้องนะครับ
โอ้ย แม่มึงอ่ะ
ซูมหน้ากระเทยเลยครับ
แม่ไงเหี้ย เออ
<laughs> ไม่ใช่หน้าคิงเลยฝอ อ่านี่นะครับดูดูนะครับ
ไอเตอร์ถ้าเกิดมึงมาลบคลิปบ้านกูบึ้
Full เอช ดี โอ น่ากินมากเลยนะครับ
เพื่อ
นี่ครับเอาไปดูตอนดึกนะครับกำลังดีเลย
แม่มึงไงเตอร์
นี่คนหล่อใช่ไหม อ๋อสัก
เฮ้ยผ่านล่ะ
ถ้าเป็นไอ้บุมแมลง
นี่ครับ ไหนโชว์อร่อยอร่อยหนึ่งนาทีครับคลิปหนึ่งนาที
โอ้โหทำไม
ที่จริงมันต้องสามนาทีนะมันจะไม่ได้สตังค์เลย ค่าโฆษณาจะมาเข้า
มันจะมามีไอ้จุดเหลืองๆเลย
เออ
มันตึงมาเข้า มันพักกระจอกมันกระจอก
ก็ถ้าเอาอันนี้ไงยังแบบเปิดสร้างรายได้มาตึงแบบได้ตึงเลย
ไปเลยรูปไป
มา คลิปชิวๆล้านวิวได้ไงขอสักล้านวิวได้ไหมครับ
เฮ้ยห้องอุตส่าห์แหกมาน้อยๆจะมามีแดกก็แม่ง
<laughs> ขอล้านวิวนะครับ คลิปนี้ขอล้านวิวนะครับเผื่อผมจะได้เงินสักพันล้านนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาแบ่งสักบาทหนึ่ง
โดนกูด่าแน่
นะครับโอเคแค่นี้นะครับบายละจุ๊บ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 เลยนะ
มีคนมาด่าในกระโปรงไอ้เตอร์เจ้าฮะ
จุ๊บจุ๊บนะครับป๋อจุ๊บจุ๊บเพื่อเธอ
แม่
Spazzing out Pluto, spazzing out Pluto.